สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทาง FC บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับ เรียกได้ว่าคาใจสุดๆเนาะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC คาใจสุดๆ ไม่อายบ้างเหรอ หลังมีคน แฉบอสบิ๊กแบบนี้ แฉอะไร ป๊าดพี่น้องแม่นบอสบิ๊กโดนแฉอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้เนาะครับ ทางเพจชื่นชมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ไว้แบบนี้ครับ เพิ่นโพสต์ว่า คิดกลับกัน ใครกำลังจะเจ๊งกันแน่ บ่มีคนจ้าง ธุรกิจปิด กระแสลบๆ งับเอาเบิดนะครับ แล้วก็เป็นข้อความนะครับ คอมเมนต์ของติ่งหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับพี่น้อง ซึ่งเพิ่นได้มีการคอมเมนต์ถึงบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นคอมเมนต์ไว้แบบนี้ครับ เพิ่นคอมเมนต์ถึงติ่งแล้วกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ เพิ่นคอมเมนต์ว่า ติ่งบักจ้อยฟินดากคงกร่างได้อีกไม่นานนะครับ ธุรกิจพ่อมันกำลังทยอยเจ๊ง วงก็ไม่ค่อยมีเจ้าภาพจ้างงานแล้ว ป๊าดพี่น้องนะครับ แล้วก็บอกว่านักร้องพอกระทวยนะครับ ฟังเสียงหมาตดใส่กระป๋องยังดีกว่านะครับ หลังจากนั้นมีติ่งอีกคนนึงเข้ามาคอมเมนต์อีกบอกว่า ขอให้เป็นจริงครับ กลัวมันสร้างกระแสโจมตีแม่ของลูกให้คนสงสารอีกนะครับ แล้ว FC ท่านนี้นะครับ ติ่งท่านนี้ยังบอกอีกว่า บอสบิ๊กนี่โดนกระแสตีกลับ สินค้าขายไม่ออก วงใกล้ยุบไม่ค่อยมีคนจ้าง ต้องแอ้มแปะวงใหญ่ใจเกินร้อยนะครับ หากินนะครับ คู่จิ้นเท ติ่งหนี แบกไม่ไหว ปากสำมะแจะไม่หยุดนะครับ แน่นอนนะครับ หลังจากนั้น FC บอสบิ๊กนี่ค่อนข้างคาใจนะครับ คือกล้าออกมาแฉ คือกล้าออกมาเว้า บ่อยากอายจักหน่อยบ่นะครับ บ่เห็นบ่ว่าธุรกิจเขานะครับ ไปได้สวย เงินหลั่งไหลเข้ามา แถมงานจ้างเขามีทุกมื้อ คือกล้าออกมาบอกว่าบ่มีคนจ้าง ที่เว้าเนี่ยเข้าวงเจ้าของเบิด เข้าวงหมอลำสาวเบิด ประมาณนี้พี่น้อง FC บอสบิ๊กฟาดกลับทันทีนะครับ ท่านแรกเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า เข้าตัวเองทุกคำ งึดติ่งนะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า ว่าใครเข้าตัวเองหมด กินหญ้ามาตีนะครับ แล้วก็อีกสองท่านเนาะครับ ท่านต่อมาบอกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า จะรั่ว ติงนอ จุดๆๆ อีป้าแก่นี่ ขออภัยครับ อีป้าแก่นี่มันมามโนเก่งจริงๆ เลยนะคะ สามารถคิดอะไรได้ขนาดนี้ เหมือนเอาเรื่องราวของแม่มันมาใส่ในเรื่องของคนอื่นเลยนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายบอกว่า มันบ่มึนตาติ บ่แม่นของแม่มันนั่นติ ที่บ่มีคนจ้างเนาะครับ ก็เป็นความคิดเห็นเนาะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ FC บอสบิ๊กคาใจนะครับ หลังจากติ่งหมอลำสาวออกมาแฉนะครับ บอกว่าบอสบิ๊กไม่มีงานจ้าง ธุรกิจจะเจ๊งแล้วนะครับ ถึงขั้นตั้งข้อสงสัยว่าไม่อายบ้างเหรือ ทำไมถึงกล้าแฉทั้งๆ ที่ธุรกิจเขาก็ไปได้ดี มีงานจ้างทุกวัน ประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ